เรามาถึงครับค่ำคืน Monday Night ครับค่ำคืนวันที่หนึ่งธันวาคมครับก็ถือว่าต้อนรับเดือนใหม่นะครับท้ายปีนะครับก็ถือว่าค่ำคืนที่ผ่านมาครับผลงานหน้าช่องแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราก็ทางด้านของลิเวอร์พูลนะครับมาตามนัดเสียดายทางด้านของอาร์เซนอลนะครับที่ทำได้แค่เพียงแบ่งคะแนนกับเชลซีนะครับไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งทั้งๆที่เชลซีเหลือนักเตะสิบคนนะครับก็ถือว่าเมื่อวานนี้ต้องยอมรับด้วยวิธีการการ pressing นะครับที่เวนเซนโซมาเลสกากำชับลูกทีมนะครับในลอนดอนดาร์บี้แมตช์เมื่อคืนนี้นะครับเชลซีทำผลงานได้ยอดเยี่ยมมากๆนะครับแล้วก็เมื่อวานนี้สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ถือว่าพลิกสถานการณ์เก็บสามคะแนนในเซลเฮิร์ตพาร์คเหนือคริสตัลพาเลซไปได้สองประตูต่อหนึ่งและเป็นการเก็บชัยชนะนะครับนัดแรกจากหกฤดูกาลที่ผ่านมาที่แมนยูไม่เคยชนะคริสตัลพาเลซเลยครับส่วนลิเวอร์พูลครับก็ถือว่าเซฟอาร์เนสล็อตนะครับอัดเวสต์แฮมยูไนเต็ดสองประตูต่อศูนย์ครับก็ถือว่าเมื่อวานนี้หักลบกันแล้วครับสำหรับผลงานหน้าช่องเรายังพอได้หวานพอได้กระเป๋าตุงครับส่วนเพื่อนๆท่านไหนสายนักลงทุนท่านไหนครับที่กำลังมองหาที่เดิมพันที่มั่นคงแนวทางที่ชัดเจนแล้วกันครับในสปอนเซอร์ของเรานะครับมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับสมาชิกใหม่นะครับที่ก้าวขาเข้ามาวันนี้ครับสมัคร หนึ่งพัน บาทเอาไปเลยครับสำหรับเสื้อสโมสรเกรดพรีเมียมส่งตรงถึงหน้าบ้านนะครับใต้คลิปวิดีโอครับลองคลิกกันเข้ามาได้เลยหรือว่าแอดไลน์มาได้เลยครับ โอ เอช เอ็ม แปดเจ็ดแปด ครับอย่าลืมใส่ at sign นำหน้าด้วยละกันนะครับส่วนวันนี้ครับสำหรับสองคู่น่าเชียร์ครับประจำหน้าช่องประจำค่ำคืน Monday Night ครับเราจะไปลุยทางด้านของเมนูแรกก่อนนะครับในศึกตุรกีซุปเปอร์ลีกครับเป็นบิ๊กแมตช์เวลาเที่ยงคืนตรงครับเป็นคู่ระหว่างทางด้านของเจ้าบ้านอย่างรองจ่าฝูงอย่างเฟเนบาเช่ที่จะเปิดรังรับการมาเยือนของทางด้านกาลาตาสลายครับจ่าฝูงของลีกนั่นเองซึ่งสถานการณ์ครับแล้วก็โปรแกรมการแข่งขันในตุรกีซุปเปอร์ลีกครับเดินทางมาถึงสัปดาห์ที่สิบสี่นะครับสำหรับผลงานของเฟเนบาเช่ครับมีอยู่สามสิบเอ็ดคะแนนจากการชนะเก้าเสมอสี่ไร้พ่ายนะครับผลงานเกมล่าสุดนะครับในลีกก็ถือว่าทำผลงานได้ยอดเยี่ยมมากๆครับสามารถบุกไปอัดรีเซสปอร์ไปแบบขาดร้อยถึงห้าประตูต่อสองรวมถึงช่วงกลางสัปดาห์นะครับที่เปิดรังยันทางด้านของเฟเรนวารอนซี่ครับในศึกยูโรปาลีกไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนั่นเองวันนี้ในเรื่องของแกนหลักครับก็จะมาในระบบ สี่ สาม สาม ครับก็จะมีทางด้านของอ่าทางด้านของโอกุสไอดินทางด้านของยูเซฟเอนเนไซริแล้วก็ทางด้านของเคเลมอัสโตโกคูครับที่จะพร้อมลงล่าตาข่ายครับวันนี้จะพบกับทางด้านของผู้มาเยือนครับอย่างกาลาตาสลายนะครับก็ถือว่าในฤดูกาลนี้หลังอันดับที่หนึ่งของลีกนะครับมีอยู่สามสิบสองคะแนนนำหน้าเฟเนบาเช่อยู่หนึ่งคะแนนนะครับจากการชนะเก้านะจากการชนะสิบกราบขออภัยนะครับเสมอไหนเสมอกันไปสองแพ้ไปหนึ่งทำไปยี่สิบแปดประตูและเสียไปแปดประตูครับเกมรับดีที่สุดในลีกตุรกีซุปเปอร์ลีกนะตอนนี้ครับส่วนวันนี้ครับจะขาดทางด้านของวิกเตอร์โอซิเมนครับแกนหลักหัวหอกชาวไนจีเรียก็จริงครับแต่ที่เหลือนะครับมีตัวทดแทนอย่างเมาโลอีคาดี้กัปตันทีม นะครับมีทางด้านของนะครับอีไคกุนโดกัน และก็ทางด้านของเลรอยซาเน่ที่จะพร้อมลงล่าตาข่ายเป็นแกนหลักในคืนนี้นั่นเองนะครับส่วนคู่นี้ครับสถิตินะครับในฤดูกาลที่แล้วการเจอกันครับปรากฏว่าเป็นกาลาตาสลายครับจ่าฝูงของลีกที่ทำผลงานได้ดีกว่าในฤดูกาลที่แล้วไม่แพ้เฟเนบาเช่เลยแม้แต่เกมเดียวครับแล้วก็ตลอดสามหนหลังสุดรวมทุกรายการครับกาลาตาสลายสามารถเก็บชัยชนะไปสองเสมอหนึ่งนะครับและก็ฤดูกาลที่แล้วในหลังเหย้าของเฟเนบาเช่กาลาตาสลายบุกตบเฟเนบาเช่ไปแบบขาดลอยถึงสามประตูต่อหนึ่งครับถึงแม้ว่าวันนี้ครับกระแสและ rate ราคาครับจะเปิดให้กับทางด้านเฟเนบาเช่ได้เปรียบอยู่ปอปาตากลมก็ตามครับแต่ด้วยวิธีการครับและก็วัดกันหมัดต่อหมัดปอนต่อปอนแล้วนะครับเกมรุกดีด้วยกันทั้งคู่ผมมองว่าค่อนข้างเบียดกันเลยนะครับแล้วก็ถ้าวัดกันจริงๆเนี่ยโปรแกรมฟุตบอลคู่นี้มีโอกาสที่จะออกสามหน้านะครับกาลาตาสลายไม่ได้ดูเป็นรองครับยังไงวันนี้คู่แรกที่น่าเชียร์ครับประจำหน้าช่องประจำหน้าคลิปวัดใจที่จ่าฝูงอย่างกาลาตาสลายครับค่ำคืนวันนี้จะปิดประตูแพ้ครับไม่บุกไปเสมอก็บุกไปชนะเลยสำหรับค่ำคืนวันนี้นั่นเองครับส่วนคู่ที่สองครับเราไปดูที่เวลาตีสองสี่สิบห้าครับในศึกกันโชเซเรียอาอิตาลีนั่นเองครับเป็นคู่ระหว่างทางด้านของเจ้าบ้านอย่างโบโลญญาอันดับห้าที่จะเปิดรังรับการมาเยือนของทางด้านเคโมเนนเซ่อันดับสิบเอ็ดน้องใหม่นั่นเองครับซึ่งคู่นี้ครับโบโลญญายิ่งเล่นยิ่งดียิ่งเล่นยิ่งมั่นใจนะครับก็ถือว่าในศึกกันโชเซเรียอาอิตาลีเป็นโปรแกรมสัปดาห์ที่สิบสามครับแล้วก็โบโลญญาตั้งแต่ที่แพ้ เอ ซี มิลานไปตั้งแต่เดือนกันยายนต่อจากนั้นมาอีกเก้าสัปดาห์นะครับโบโลญญาไม่แพ้ใครเลยเป็นการชนะหกเสมอสามทำให้โบโลญญานะตอนนี้ครับสถานการณ์ในการโชเซเรียอาเนี่ยหลังอันดับห้าของลีกมีอยู่ยี่สิบสี่คะแนนเทียบเท่ากับอินเตอร์มิลานและโคโมเลยนะครับส่วนทางด้านของผู้มาเยือนครับอย่างทางด้านเคโมเนนเซ่ก็เป็นน้องใหม่ที่เลื่อนเลื่อนชั้นขึ้นมานะครับจากทางด้านการโชเซริบีนะครับก็ถือว่าผลงานตอนนี้ครับพอใช้ได้นะครับเพราะว่าผลงานในช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยค่อนข้าง top form นะครับแต่พอมาเจอของจริงนะครับไม่ว่าจะเป็นอินเตอร์มิลานยูเวนตุสโรม่านะครับทางด้านของเคโมเนนเซ่ไม่รอดนะครับเวลาเจอกับมาตรฐานพอๆกับโบโลญญาเนี่ยนะครับแล้วก็วันนี้ต้องรับบทเป็นผู้ไปเยือนด้วยนะครับล่าสุดโดนโรม่าถล่มไปสามประตูต่อหนึ่งครับยังไงวันนี้ครับด้วยประสบการณ์ในเวทีการโชเซเรียอาเนี่ยคู่นี้เจอกันมาล่าสุดต้องย้อนไปเมื่อสองปีก่อนก่อนที่เคโมเนนเซ่เนี่ยจะตกชั้นลงไปในดิวิชั่นสองครับยังไงวันนี้สื่อต่างประเทศหยิบยกให้กับโบโลญญาครับกับการที่จะต้องชนะขาดถึงสองประตูครับผมมองว่าถ้าวัดกันแล้วนะครับเกมรุกโบโลญญาก็ดีนะครับและสิ่งที่โดดเด่นมากกว่าเกมรุกของโบโลญญานั่นคือเกมรับครับที่พวกเขาเสียประตูแค่แปดประตูเป็นอันดับที่สามของกันโชเซเรียอาครับที่เกมรับเหนียวที่สุดในลีกนั่นเองครับยังไงวันนี้ครับฟุตบอลน่าจะบุกหน้าเดียวเลยครับแล้วก็บวกกับเสียงเชียร์แฟนบอลแบบนี้วัดใจครับกระแสต่างประเทศหยิบยกมาแบบนี้ครับแต่ให้เพื่อนๆ play safe แล้วกันสำหรับสายนักลงทุนครับให้ลุยที่โบโลญญาใน rate ราคาหนึ่งลูกค่ำคืนวันนี้ครับไม่เจ๋าก็เจี๊ยะอย่างแน่นอนครับและนี่ก็คือฟุตบอลมันๆครับประจำหน้าช่องประจำหน้าคลิปคืนนี้ครับให้ลุยที่กาลาตาสลาย แล้วก็โบโลญญานั่นเองครับ ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วกันครับ ส่วนใครที่อยากจะรับแนวทางทีเด็ดเพิ่มเติมครับ ชุดสเต็ปสาม สเต็ปสี่ครับ ใต้คลิปวิดีโอครับ จะมีลิงก์ทางเข้าไว้ให้หรือว่า at sign มาได้เลยครับ at โอ เอช เอ็ม แปดเจ็ดแปด อย่าลืมใส่ at sign นำหน้าด้วยส่วนค่ำคืนวันนี้ครับ ก็ขอให้ท่านโชคดีครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ